ในสมัยพุทธกาล มีตระกูลหนึ่ง มีทรัพย์ถึง80 โกฏ800 ล้าน มีบุตรเศรษฐีเกิดในตระกูลเศรษฐีนี่แหละ ดูมาดบุตรเศรษฐีที่เกิดในตระกูลเศรษฐี มีทรัพย์80 โกฏ สง่างาม พ่อกับแม่นี่รักมาก พอพ่อกับแม่ ชราภาพแล้วก็บอกว่า ลูกเอ้ย พ่อกับแม่นะมีทรัพย์ตั้ง80 โกฏ ลูกจะไปทำมาหากินเลย เอาทรัพย์ที่พ่อกับแม่หามาให้เนี่ยใช้เนี่ย
โอ้โฮ
ชาตินี้เนี่ยก็ใช้ไม่หมด จะกินจะใช้ยังไงก็ไม่หมดเพราะเจ้าไม่ต้องไปทำงานหรอก ทำแล้วมันเครียดเดี๋ยวความเครียดระบาด เพราะฉะนั้นนี่ ใช้ทรัพย์ที่เถิด ลูกก็ชอบอยู่แล้ว บอกโอเคพ่อจะทำหน้าที่ใช้ทรัพย์อย่างเดียว วันๆก็ ดีดกีตาร์ร้องเพลงกันไปวันๆหนึ่ง อีกเมืองหนึ่ง มีธิดาเศรษฐี มีทรัพย์80 โกฏเหมือนกัน ในทำนองเดียวกันเลยเธอเป็นที่รักของพ่อกับแม่ ลูกเอ้ยอย่าไปทำมาหากินอะไรเลยหรือทำมาค้าขายเลย ทรัพย์เราก็เหลือเฟือ
ครับ
ลูกก็เป็นลูกคนเดียว ใช้ทรัพย์ไปเถิดพ่อกับแม่แก่แล้วอยู่ใกล้ๆกัน พ่อกับแม่จะได้ไม่เหงา ลูกก็โอเค วันวันหนึ่งก็ใช้ทรัพย์หยิบเอามาดูเรื่อยชื่นชม
อืม
โอ้โหใส่ไม่ซ้ำกันเลยดิ ต่อมาเมื่อทั้งสองเจริญวัยกันสองตระกูล พ่อกับแม่ หาตระกูลที่ มีทรัพย์เสมอกัน ก็เลยมาแต่งงานกัน สองตระกูลมีความคิดเหมือนกันมีลูกคนเดียวกันเหมือนกัน
ครับ
คู่นี้นี่มีบุญมาดีนะ แต่ว่าใช้ทรัพย์ไม่ค่อยจะเป็นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าใช้เป็นไม่เป็น พ่อก็ ถึงแก่กรรม ทั้งสองฝ่ายเลยพ่อกับแม่ เพราะนั้นทรัพย์สองตระกูลรวมกันก็160 โกฏ มากมายมหาศาลทีเดียว
โอ้โฮ
ก็เลยไปเข้าเฝ้าพระราชา วันละ3 ครั้ง มีอยู่วันหนึ่ง ในเมืองนั้นมี ขี้เมาอยู่กลุ่มหนึ่งนี่มาแล้ว ขี้เมาเนี่ย พอกินเหล้าก็เล่าเรื่อง พอเล่าเรื่องกับเรื่องเล่าเล่ากันไปเล่ากันมาบอกว่าทำไงเราจะได้กินเหล้าตลอดชาติ เพราะเหล้าเนี่ย ดีกว่าน้ำวิเศษทั้งหลายในโลก เราอยากกินตลอดชาติ คุยไปก็หารือไปเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมา เราจะต้องหาเศรษฐีผู้มีทรัพย์มาก จะหาวิธีการให้ เศรษฐีนั้นติดเหล้าเหมือนอย่างพวกเรา เราก็จะได้อาศัยทรัพย์ของเศรษฐีนั้น มาซื้อเหล้ากินกัน ในสุดก็ สืบไปจนพบเลยว่า เศรษฐีที่มีทรัพย์มากนั้นก็คือ เศรษฐีที่เข้าเฝ้าพระราชาวันละ3 เวลาเมื่อกี้นี่แหละ แล้วก็สืบว่าไปเฝ้าพระราชาแล้วเดี๋ยวจะต้องผ่านทางนี้ ก็นั้นเดี๋ยวเราเตรียมการ เศรษฐี หลังจากกลับจากเข้าเฝ้าพระราชาเดินผ่านมากับบริวาร กลุ่มขี้เมานั้นพอเห็นท่านเศรษฐีผ่านมา แสดงท่าทางว่ามีความสุขสนุกสนาน ย่อขึ้นมาเลยว่า ขอท่านเศรษฐีมีอายุยืน100 ปี เศรษฐี สงสัยก็เลยถามกับคนรับใช้ ซึ่งคนรับใช้ก็ขี้เมาอยู่แล้วเนี่ยเอ๊ะเขากำลังทำอะไรกันอยู่นั่นน่ะ เขากำลังดื่มน้ำชนิดหนึ่ง เรียกว่าสุราตอนนั้นยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่ คนก็ยังไม่ค่อยรู้จักสุรากัน เศรษฐีก็ถามสุราคืออะไร บอกโอ้โห สุราเหรอ ไปถามใครไปถามขี้เมา คือน้ำที่อร่อยที่สุดในโลก น้ำอร่อยที่สุดในโลกเลยท่านเศรษฐีถ้าดื่มแล้วเนี่ยจะคึกคัก จะคึกคักมากทีเดียวแหละ จะเป็นคนละคนกันไปเลยจะเคลิ้มทีเดียว แล้วก็ ลดคอเลสเตอรอล ความดันสูงกินแล้วต่ำความดันต่ำกินแล้วสูงทำอะไรได้ทุกเรื่องเลยนี่ครับ เศรษฐีก็บอกอ้าวถ้าเป็นอย่างนั้นจริง มา ไปเอามาให้เราลองดื่มสิ ขอดื่มแล้วตอนนี้ พอดื่มเข้าไปเท่านั้น กำลังกลืมๆพวกขี้เมาก็มาเชียร์เลย โอ้โหลุยเข้าไปเลยท่านเศรษฐีโอ้โหท่านดื่มแล้วนี่สง่างามกว่าเดิมนี่เห็นไหม เป็นไง บ้าขึ้นมาทันทีเลยคนดีๆนี่ บ้าขึ้นมาทันทีไอ้นี่ก็กองเชียร์กันเยอะแยะ ยิ้มกริ่มเลย ตอนหลังก็เลยต้องจ่ายเงินเอาไปซื้อสุราเลย ดื่มคนเดียวด้วยแล้วก็ไปชวนพรรคพวกมาดื่มกันด้วย เพราะดื่มคนเดียวตอนหลังมันชักไม่สนุกละ ต้องดื่มกันเป็นทีม มันจะได้สนุก กินเหล้าก็เล่าเรื่องเล่าเรื่องกับเรื่องเล่า ไม่ได้ดื่มเปล่าๆนะไปเที่ยวซื้อดอกไม้ของหอมกันมา แล้วก็ชวน นักดนตรีหางเครื่องระบำอะไรต่างๆ มากล่อมบรรเลง แล้วก็ตกรางวัลให้ ทำทุกวันเลย ไม่ใช่หีบสมบัติก็ว่างเปล่าเหลือแต่หีบ พนักงานดูแลทรัพย์ก็มาบอกว่าเกลี้ยงแล้วท่าน80 โกรธ
โอ้
หมดแล้ว เอ๊ะงั้นของภรรยาเรามีบ้างไหม ถามเลย พนักงานดูแลทรัพย์ก็บอกว่ามีพอมีบ้าง ก็เลยไปเอาทรัพย์ของภรรยามา และใช้ด้วยวิธีการเดิม ในที่สุดสมบัตินั้นก็หมด พอหมดก็หาวิธีทำไงจะได้ทรัพย์มาอีก เขาทำไง เอาสวนดอกไม้ขาย หมดไปกินเหล้าหมด ไม่น่าเชื่อในร่างกายยาวานาคือกวางศอกเนี่ย เหล้าใส่เข้าไปกี่ตุ่มกี่ตุ่มเนี่ยมันใส่ได้เรื่อยๆแปลกดีเหมือนกัน หมด ก็ขายอะไรต่อ สวนผลไม้ ไปกินเหล้าอีก หมดมันติดแล้วตอนนี้ ขายอะไรต่อ ยานพาหนะ
ครับ
ยอมเดินอยู่ แล้วก็ขายสิ่งเล็กๆน้อยๆในบ้าน จนกระทั่งขายบ้าน แต่ว่าขออาศัยอยู่ไปก่อน
ครับ
เนี่ยหน้าตาก็ชราลงไปเลย เป็นไงเมื่อกี้นี้
โอ้โฮ
ยังกับพระเอกนางเอก
ครับ
ตอนนี้ชราไปแล้ว พอแก่ตัวทรัพย์ที่พอจะมีอยู่ก็หมดลง ถูกเจ้าของบ้านใหม่ไล่ออกจากบ้าน ก็ไปเที่ยวอาศัยอยู่บ้านโน้นบ้านนี้ไปวันๆในที่สุดก็ต้องถือกระเบื้องไปเที่ยวขอทาน ขอเศษอาหารจากผู้อื่นเลี้ยงชีพกันไปวันๆไม่น่าเชื่อเลยนะ ต่อมาพระบรมศาสดา มากับพระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะ เห็นสามีภรรยาคนนี้ยืนขอเศษอาหารที่เหลือจากภิกษุ ที่หน้าโรงฉัน พระองค์ก็เลยทรง แย้มโอษฐ์ เมื่อพระองค์ได้แย้มพระโอษฐ์พระอานนท์ก็ได้ทูลถามว่า ทรงแย้มเพราะเหตุใด พระองค์ก็บอกว่า อานนท์ จงดูบุตรเศรษฐีมีทรัพย์มาก แต่ผลาญทรัพย์ไปถึง160 โกฏ ตอนนี้ต้องพาภริยาเที่ยวขอทานอยู่ในพระนครนี้ ถ้าเศรษฐีบุตรเศรษฐีนี้ ไม่ผลาญทรัพย์ทั้งหมดในตอนหนุ่ม เอาไปทำธุรกิจ เขาจะได้เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของพระนครทีเดียวแหละ เพราะกำลังบุญเขามันมีมาก และถ้าออกบวชประพฤติพรหมจรรย์จะได้บรรลุเป็นพระอรหัตผล ถ้าภรรยาบวชเป็นภิกษุณี ก็จะได้ถึงบรรลุพระอนาคามี แต่ถ้าหากว่าตอนหนุ่มเที่ยวเล่นกินแต่มาคิดได้ตอนวัยกลางคน แล้วก็เอาทรัพย์ที่เหลืออยู่ทำมาหากิน กำลังบุญเนี่ยจะส่งผลให้ได้เป็นมหาเศรษฐีอันดับสองของพระนคร แต่ถ้าหากออกบวช จะได้บรรลุเป็นพระอนาคามี และภรรยาเหมือนกัน ถ้าบวชเป็นภิกษุณี ก็จะบรรลุพระสกทาคามิผล แต่ถ้าหากเที่ยวทั้งวัยหนุ่มวัยกลางคน ทรัพย์ยังหมดไปแต่พอยังเหลืออยู่ พอปัจฉิมวัย ขยันทำมาหากิน กำลังบุญยังส่งผล ให้ไปเป็นมหาเศรษฐีอันดับ3ของพระนคร ถ้าเกิดไม่มีอารมณ์รวยไปบวช จะได้บรรลุถึงพระสกทาคามิผล ฝ่ายภรรยาเหมือนกัน ถ้าเอาบวชเป็นภิกษุณีก็จะได้บรรลุเป็นพระโสดาบันกันทีเดียว แต่ น่าเศร้า ทั้งสองได้เสื่อมจากทรัพย์ซะแล้ว และก็เสื่อมจากมรรคผลนิพพานด้วย เป็นอย่างนี้แหละอานนท์ คนเขาเนี่ยไม่ประพฤติพรหมจรรย์ และก็ไม่หาทรัพย์ในวัยหนุ่มสาว จะซบเซาเหมือนนกกระเรียนแก่ ที่อยู่ในหนองน้ำที่แห้งขอดไม่มีปลาเลย โอ้ดูพระองค์อุปมา ไม่บวชในวัยหนุ่ม ไม่ทำมาหากินในวัยหนุ่มสาว ย่อมนอนทอดถอนใจถึงทรัพย์เก่าๆ ที่เสื่อมสลายไปแล้ว เหมือนลูกศรที่ตกจากแหล่งที่ไม่มีแรงวิ่งต่อไปแล้ว วิ่งต่อไปไม่ได้ ดังนั้นโทษของสุราเนี่ยนอกจากจะทำลายตนเองแล้ว ยังทำลายครอบครัวและหมู่ญาติ รวมถึงทรัพย์สินเงินทองบ้านช่อง และที่สำคัญที่สุดคือหนทาง พระนิพพาน สุรามีโทษอย่างนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นทุบมันให้หมด ใครมีอยู่ที่บ้านเอาไปทุบนะ